Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Stellar Blade นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกม สาวตะลุยประจนภัยเบิ่มๆคลือคลือบนดวงดาวนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาหรือว่าคอมพิวเตอร์พกพานะครับอเนกประสงค์มากๆนะครับ สามารถใช้ในการ ตัดต่อภาพก็ได้นะท่านผู้ชมนะตัดต่อวิดีโอก็ได้ผ่าน CapCut หรือว่าทำงานเอกสารพวกนี้ได้หมดเลยนะต่อออกจอก็ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอืมตัวนี้นะครับราคาถูกมากมือสองที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับกดโค้ดลดได้อีกนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน นะผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่สนใจนะครับอ่า มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็สเปคโดยรวมเนี่ยไปดูกันได้นะผมทำรีวิวจัดเต็มไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปกับลิงก์ซื้อก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะอืมหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างนะครับท่านผู้ชมมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับไป อ่าลืมให้ดูเลยนี่ว่าว่า setting อะไรเดี๋ยวผมจะให้ดู setting กันก่อนนะครับคนดูนะ เดี๋ยวเราจะมาดู setting กันนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคอันนี้ปลดล็อกโดน ดูนะครับ setting ผมตั้งค่าอะไรบ้างนี่ เอฟ พี เอส อยู่มุมนี้นะครับ ตั้งค่านะครับนี่อ่าจอนี่เป็นแบบอ่าแสดงมา full screen นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเล่นแบบเสียบสายชาร์จนะท่านผู้ชมนะแล้วก็กราฟิกเนี่ยเป็นแบบต่ำนะครับเปิด เอฟ เอส อาร์ สาม นะท่านผู้ชมนะความคมชัดเป็นปกตินะครับพวกนี้ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลยแล้วก็เป็น frame gen กดเปิดนะครับแล้วก็ frame gen เป็นแบบสมดุลนะท่านผู้ชมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับปรับประมาณนี้ภาพต่ำ frame gen เป็นแบบสมดุลนะครับเป็น เอฟ เอส อาร์ สาม จอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นี่นะครับ เอฟ พี เอส จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ห้าสิบ นะครับห้าสิบถึงหกสิบประมาณนี้โอ้โหแต่แม่งเบิ่มจัดเลยวะ อู้หูยคนดู
Falling debris. Be careful, Lee.
อืมระวังหินหินถล่มนะตอนนี้กูเห็นหินแล้วอย่างหนึ่ง <laughs> อ่าอ่า ไปคนดูลุยครับ เป็นแนวแบบ เอ อาร์ พี จี หน่อยๆนะ
Something
ศัตรู
is coming.
เฮ้ยอ่ะ
The crustacean type enemy.
ปึ๊บ อุ้ย
They're common around here.
สวยนี่นี่ นี่เป็นไงล่ะ อือ
All right. Area's
กด อาร์ ที เพื่อเก็บของ โอเค มันให้ feel แบบเหมือนอ่าเล่นในนี่เลยว่ะคนดูไอ เอ่อเซลดานะ
There's an encrypted code in the memory stick.
ท่านผู้ชมนะ
It's a security code.
ไม่รู้ว่าเสียงมันคล้ายๆกันอะ
Type of and try entering the code.
เสียงแบบเก็บของเก็บอะไรนะครับ กด Y ดูคำใบ้ R ศูนย์ A อ่ามันไม่ใช่ศูนย์นี่มันเป็นโอเมก้านะท่านผู้ชมนะใช่ไหมเลขไอเป็น ตัวหนังสือ
It worked.
ไป หัวใจฮิก อาคารกำลังถล่มพังทลาย
It's because of the city's unstable terrain.
เพราะภูมิประเทศของเมืองมันไม่ มั่นคงแหละเดี๋ยวเธอจะชินเอง
You'll get used to it soon.
ปึ๊บ มา เออ อือ ฟับ นี่แน่ อื้อหือ อย่างเบิ่ม เกมนี้ผมบอกเลยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นเกมอะไรเบิ่มเบิ่มคือรือคือรือ โอเค นี่เป็นตู้นะครับ ตู้แคมป์ อัปเกรด skill อะไรพวกนี้ได้ ผมน่าจะอัปเกรดไปแล้วนะ นี่ นี่ นี่
There's a Legion camp in a place like this?
แคมป์ทหารเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย เปิดใช้งานแคมป์ครับ นี่ เอฟ พี เอส ก็ประมาณ ห้าสิบ นะท่านผู้ชมนะ ห้าสิบ กว่า โอเค นี่ไว้ซื้อของนะครับ กง skill ไป จุดต่อไปที่เราต้องไปนะครับ อ่า
Hey, the camp's over here.
แคมป์อยู่ทางนี้ ที่จริงอ่ะเราเอ่อปรับเพิ่มได้อีกนะ แต่ผมว่าไอเนี้ยกำลังโอเค ที่บอกว่าปรับสมดุลน่ะ ที่จริงอ่ะเราควรที่จะ เอ่อปรับ เดี๋ยวเราลองเป็นแบบ เจ็ดสองศูนย์ พี นะ คนดูนะผมเล่นแบบ เจ็ดสองศูนย์ พี บ้าง นี่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ เอฟ พี เอส จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ setting แบบเดิมเลยนะ
Why not rest for a minute?
ทำไมไม่นอนพักสักหน่อย ล่ะอ๋อโอเค
Resting is part of any mission.
อ้าว สรุปงงนะเนี่ย อ่า ขึ้นมา แปดสิบ นะครับท่านผู้ชมนะ เอฟ พี เอส เออ ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห อย่างเบิ่ม เอาว่า เฮ้ย เออ ทำไมไม่บินตามไปวะ
What's wrong?
Uh, it's nothing.
มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะฮะ
From here on, you have to stay alert, Eve.
โอเค ฟื้นฟูแล้วฮะ ฟื้นฟูเลือด โอ้โห กูอยากเป็นเก้าอี้ <laughs> โคตรเบิ่ม เอาใจผู้ชายนะครับ เอาใจชาย
Are you sure you don't want to do any upgrades? Hey,
เฮ้ย มันจะ ให้ผมอัปเกรดของอะไรอีกครับ
why not have a look around the camp?
มา อัปเกรดดิ อ๋อ นี่เลือกเพลง นี่คือตัวอัปเกรดอยู่นี้ ตั้งค่า skill นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค เรียนรู้ skill ครับ จังหวะหลบหลีก ตรงจังหวะจะเปิดการหลบหลีกแบบสมบูรณ์โอเค จัดไป นี่เล่นแบบ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับท่านผู้ชมนะ เจ็ดสองศูนย์ พี ได้ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะ อ่าคุณสามารถใช้ฟังก์ชันโหมดเนื้อเรื่องในการช่วยบังคับได้ โอเค คุณสามารถเปิดบังคับในโหมด gameplay อ๋อ ปึ๊บในโหมด gameplay เหรอ อันนี้อะไรอะคำใบ้เหรอ ช่วยตัวช่วยบังคับ โอเค นี่ไง ช่วยบังคับเปิด มา กด B ฮึบ มาดิ ชึบ สวย เออ เออเออ สวย หลบหลีกครับ อุ้ย นี่ อย่างเงี้ยล่ะ ไป นี่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ได้ประมาณ อ่า ห้าสิบ เอ้ย ประมาณ เจ็ดสิบ
See the rapids below.
เฟรมนะท่านผู้ชมนะ
If you fall, it's over.
ปึ๊บ กระโดดโหนมา สวย เวียง ปึ๊บ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ โอ้ ผมยาวเหลือเกินนะหนู ยาวถึงตรูดเลยเลย ไปฮะ อ้าว กด Y ใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ว่าจะกด Y ซะหน่อย โอ้โห กดผิดเลย ปึ๊บ นี่ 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 สวยฮะ โอเค อันนี้ทรงตัว balance และเกจ เอช พี มาดิ นี่ เคาน์เตอร์คืนครับ ปึ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ ผมเปิดเสียง เปิด เอ่อ เปิดไฟ อ๋อ ไฟสุดละ แสงสูงสุดละ ร้อยสี่สิบห้า ต้องเป็นฝั่งนี้นี่คนดู ฟันกล่องได้นะครับ โอ้ ตัวนี้เพื่อสแกน
Are other cities in a similar state?
เมืองอื่นก็มีสภาพแบบนี้งั้นเหรอ
By comparison, this city's looking pretty good.
นี่นะครับ เอฟ พี เอสอยู่ประมาณนี้นะ
After the colony extinction,
เจ็ดสิบ นะท่านผู้ชม
most places were nothing but
ที่จริงอ่ะเราปรับได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ผมสามารถที่จะปรับ เอ่อ ให้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เพิ่มไอ้ไอ้ปรับ เอฟ เอส อาร์ ให้มันเป็นประสิทธิภาพนะ แต่ภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่นี่นี่เราทำให้ดู นี่นี่ตรงนี้นะครับ จากสมดุลกลายเป็นอ่าประสิทธิภาพสูงสุดนะ อันนี้จะได้ เอฟ พี เอส เพิ่มขึ้นนะครับ ดูนะ นี่เห็นไหมอ่าจาก เอฟ พี เอส ห้าสิบ กว่าไป หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ นะท่านผู้ชม Full เอชดี
Wait,
นะครับ ถ้าเป็น เจ็ดสองศูนย์
there's a fusion
พี นี่จะใช้ได้กว่านี้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับ
Let's open the car's hood.
เฮ้ย อะไรกัน อันนี้เป็น Full เอช ดี นะฮะท่านผู้ชม มาแล้ว นี่ขึ้น หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะคน ดู
It's a trap.
มันเป็นกับดัก อย่าบอกนะต้องสู้หมดอ๋อจ้ะสวยโจมตีถังน้ำมันระเบิด สวยปึ๊บมา ไหนวะโจมตีถังน้ำมันมาสิ นี่ สวย มาดิอืออย่าอุ้ยอุ้ยโอ้โห อย่าตุยนะคนดู กดล็อกเป้าพอนก่อน นี่แน่เรียบร้อย เฮ้ย อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นแนวเหมือนแบ็คบิ๊กบูคองเลยคนดูนะ อันนี้ บ้ากะโช มาสิ อื้อ อุ้ย อื้อ กันได้ครับ โทษที โทษทีครับพี่ชาย อุ้ย หือสวย อุ้ย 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 อือสวย หลบได้ครับ เรียบร้อย อืม นี่ได้อยู่นะประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมเลยนะท่านผู้ชม Full เอช ดี แบบ อ่า เอฟ เอส อาร์ เปิด เอฟ เอส อาร์ เปิด frame gen แล้วก็เป็นแบบแบบประสิทธิภาพสูงสุดนะ อืม
There are traces of markers left behind by the
เขาเรียก upscale แบบประสิทธิภาพสูงสุด เดี๋ยวนี้ผมจะปรับเพิ่มนะครับ ปรับให้มันเป็นอ่าในส่วนของ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ภาพจะแย่ลงหน่อยแต่ได้เรื่อง frame rate นะอ่ะแสดงผลโอเค อ่า นี่อันนี้ สวย นี่ภาพจะแย่ลงนะครับ แต่ได้เรื่องอ่าประสิทธิภาพนะ เอฟ พี เอส นี่เห็นไหมแปดสิบเลยนะท่านผู้ชมนะปึ๊บ สวยเฮ้ยอ่ะโดดเลยจ้า ตึกมันเหมือนตึกในรัสเซียเลยว่ะคนดู เนี่ยตัวหนังสือเนี่ยปึ๊บ อ้าว What the heck ต้องเหวี่ยงแรงๆคนดู ฮึบ ฮึบ สวย แต่ทำไมเสียงมัน <laughs> เสียงมันเป็นยังไงวะ ฮึบ นี่ได้นะครับคนคนดูถือว่าใช้ได้อยู่นะ หมายถึงตูด โอเค ผมปรับเป็น Full เอช ดี แล้วกันคนดูผมคิดว่า เจ็ดสองศูนย์ ภาพมันไม่ได้อรรถรสนะครับ มันเห็นตูดไม่ชัด <laughs> เห็นง่ามไม่ชัดนะครับ โอเค ต้องแบบนี้ ไป ชึบ เก็บของฮะ อ่าก็
The memory stick still has the security code.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Stellar Blade นะท่านผู้ชมนะ
It also has record of a message.
เออ ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปทดสอบนะครับ หรือว่าโหลดมาเล่นเนี่ย ก็มันมีให้เล่นแบบ demo นะ ส่วนตัวเครื่องนี่ก็อยู่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายคลิปผมแปะไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า